ไข่ ไข่ยางมะตูมเยิ้มๆนะพี่น้อง มื้อนี้ มา จวดตำแตงไข่ต้มง่ายๆง่ายๆนะพี่น้อง บ้านๆอีกเช่นเคยเช่นเดิมเช่นเคย เอา กินโซ่พี่น้องมันกันเด้อจะคำ อื้อหือ เด็ดเด็ดเยี่ยมๆเลยพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมอันไข่เยี่ยมโซ่กัน อื้อหือ ไข่ยางมะตูม นี่ กับซอส เจ้าดังเจ้าหนึ่งเนาะ
ไม่ใช่สปอนเซอร์อย่าไปพูด
อ่าซอสเจ้าดังเจ้าหนึ่งไม่ได้ระบุชื่อนะจ๊ะ <laughs>
สปอนเซอร์จะเข้าเข้า
ใส่ลงไป มื้อนี้กินกับข้าวสวยเนาะพี่น้องเนาะ
ระวังกินกับเมีย
กินกับข้าวสวย โอ้เยี่ยมเยี่ยม ไข่ยางมะตูม โซพี่น้อง ลุย
อืม
อืม
อะไรอ่ะ เลอะอะไรวะ อย่าใส่เยอะมันเค็ม
เยี่ยมเยี่ยมแซ่บๆ อื้อหือ พี่น้อง
อะไร
แจ๋ว เข้ากันอยู่ กับตำบักแตง ตำบักแตงรสเด็ด ด้วยฝีมือเชฟ นี่ นะ
ทำข้าวแมวกินก่อนนะ
โอ้ปลาทูก็มีลืมดู
เอาไหม
ไม่เอา ขอบคุณครับ
ไปหาถุงมือมาก่อน
อืม
เอามาขยำข้าวแมวก่อน
นะครับ เด็ด ง่ายๆบ้านๆขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ